สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ ระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงาน การจัดกิจกรรมสาธารณะ การส่งเสริมกีฬา และการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2564 นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นในเรื่องของ การจัดการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะจัดซื้อชุดกีฬาให้กับนักกีฬาได้หรือไม่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยในระเบียบนี้กำหนดเอาไว้ชัดเจนนะครับ ว่าเราสามารถที่จะจัดหาชุดกีฬาให้กับนักกีฬาได้นะครับ ทีนี้สามารถ จัดหาชุดกีฬาได้ในราคาเท่าไหร่นะครับเราลองมาดูในข้อระเบียบที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ ในระเบียบฉบับนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้ระเบียบในข้อ 21 เนี่ยนะครับ ในข้อ 21 เขากำหนดเอาไว้ว่า กรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับถ้าท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬา นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สำหรับนักเรียนของโรงเรียนสถานศึกษา สังกัดท้องถิ่นนะครับกีฬาสำหรับเยาวชน กีฬาสำหรับประชาชนในท้องถิ่นให้เบิกจ่ายได้ตามรายการในข้อ 20 นะครับสำหรับค่าใช้จ่ายของนักกีฬาเนี่ย เขาให้เบิกจ่ายดังนี้นะครับ ในวงเล็บ 1 ค่าชุดกีฬา ค่าชุดกีฬานะครับ ให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินชุดละ 300 บาท นะครับ ชุดละไม่เกิน 300 นะครับ เพราะฉะนั้น ก็หมายความว่า คุณผู้ชมจะจัดเป็นชุดละ 100 200 250 ก็ตามนะครับ แต่สูงสุดแล้วเนี่ยจะต้องไม่เกินชุดละ 300 บาทนั่นเองนะครับ นี่เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าชุดกีฬาสำหรับนักกีฬาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันนั่นเองนะครับ